อ๋อ พี่น้องมาเบิ่งเห็ดใหญ่พี่น้อง มาเบิ่งเห็ดใหญ่ พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง
งามคัก
เฮ้ยนะ อุ้ย พี่น้อง
ตอนซ้อน
<laughs> ดอกใหญ่คักพี่น้องเอ้ย
ดอกเห็ดแม่
ครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่สองนะพี่น้อง หนุ่มอีสานกับทีมงานมาหาเห็ดเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็มื้อที่สองแล้ว ช่วงนี้เห็ดกำลังออกนะพี่น้อง ก็จะเห็นทริปการหาเห็ดของหนุ่มอีสานไปเรื่อยๆนะพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ มื้อนี้ก็มื้อที่สองหาเห็ด ก็จักสิหมานบ่หมานเนาะพี่น้องเนาะ คนมักมาหาเนาะ เฮ็ดคลิปอันใดก็ส่งสิยากเนาะพี่น้อง เฮ็ดคลิปหาเห็ดนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าว่าเบิ่งก็อย่าเพิ่งเบื่อกัน มาหาเห็ดคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ให้มันหมานนำกันพี่น้อง สู่คู่สู่คน ป้ากำลังไปหาเห็ดพี่น้องเนาะ เข้ามาติดตามรับชมนะพี่น้องเด้อ ละมื้อแลงเจ้าแย่งกับตากันเนาะพี่น้องเนาะ สิหมานหรือบ่หมาน มื้อนี้ก็เข้าหาเห็ดซะก่อนพี่น้อง ได้ติดตามมาเบิ่งพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มในคลิปใหม่ต่อไปพี่น้องเด้อ มาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันเนาะครับเนาะ เฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปพี่น้อง มื้อนี้ผู้ขาขอจักมันหมานเด้อ มื้อนี้ขอเต็มตาบอกกอกก็เด้อมื้อนี้เด้อ ที่จะถาน เปิดทางเปิดปล่องผู้ขาเห็นเห็ดเด้อมื้อนี้เด้อ มาพี่น้องมาหานำกัน มาลุ้นนำกันครับมื้อนี้ ขึ้นมาก็เมื่อยแล้ว เซาแล้ว พี่น้อง ทางขึ้นหาเห็ดก็อยากสั้นๆจักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าเขาขึ้นมาแล้วก็ ขึ้นไปแล้วก็สิไคจักหน่อยพี่น้อง ช่วงขึ้นนี่มันสั้น เมื่อย ติดตามกันมาพี่น้อง ติดตามกันมายาวๆนะครับเนาะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทย พี่น้องทางเมืองลาว ทางต่างประเทศ ฝรั่งอังกฤษพี่น้องเนาะ เพื่อนๆอยู่ทางสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีเพื่อนๆทางสวีเดน ทางยุโรป ทุกๆท่านเนาะครับเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องของหนุ่มเนาะครับเนาะ มื้อนี้มาหาเห็ดนำกันเนาะ เมื่อย โอ้ยเมื่อยพี่น้อง ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้ฮอดหม่องหาแล้วครับ ฮอดหม่องหาแล้ว เอาผู้เฒ่าเซาเมื่อย เอาบน เดี๋ยวให้ยายเราเปิดทางก่อน ให้ผู้เฒ่าเพิ่นเปิดทางก่อนพี่น้อง ทำพิธีเปิดทางเนาะ นี่ เปิดทางหาเห็ดหา อยากหากินพี่น้องเด้อ ให้ผู้ข้าลูกหลานมานำกันทุกคนนี่ได้เต็มกะต่าทุกคนเมือบ้าน ให้แม่ใหญ่เฒ่าเราเปิดทางก่อนพี่น้อง โอ้ยเมื่อย ใหญ่บังหูบังตา เอา ให้พี่น้องบาดนี้ แม่ใหญ่เฒ่าเปิดทางแล้ว หาเห็ดพี่น้องบาดนี้ หาเห็ดนำกันบาดนี้ เข้าเลยบาดพี่น้อง เข้าเลย หมานๆ แท้มื้อนี้ เนี่ย พี่บ้านมันก็มา พี่บ้านเพิ่นหมานตลอดพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอาล้นตาเด้อมื้อนี้ จากเมื่อวานเต็มตา มื้อนี้ล้นตามื้อนี้ โอ้ย ตันซ้อนเขาเจ้าเอาขึ้นมาหั่นพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ได้คนละตาละตาเต็มบักกอกพี่น้อง บ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย พี่น้องมาเบิ่ง มาเบิ่ง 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 ว่าแม่นบวกควายนอนพี่น้องเอ้ย หาเห็ดเด้อพี่น้องเนี่ย โถที่โถที่โถ โถ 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 ว่าแม่นบวกควายนอนพี่น้อง มองหาเห็ดไหม มาโพด มาโพดแท้ หามาเคลียร์ เคลียร์ขี้เก่าเพื่อกันนะพี่หวน ว่าแม่นควายนอนพี่น้องเอ้ย เพื่อนนะ หม่องนี้ที่ได้เป็นตาเพิ่นนี่เนี่ย โพดโพคัก เอ้ย ออกหม่องนี้เอาคุ้มค่าเลยเดี๋ยวนี้ มื้อวานก็มานี่เด้ แม่นบอกยังหวดวานนี่ วานมันคือบ่มีกีน้อยหึ หม่องนี้แหม แม่นบ่ ตันซ้อนพี่น้อง มองหาเห็ดพี่ล่ะ มุนคักมุนแน่พี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเอาคักเอานี่เห็ดปวกออก มีแต่ดอกใหญ่ๆ พี่น้องละ เอาคน คน พี่น้องเอ้ย พอแล้ว พอแล้ว
ได้ทุกคน ได้ทุกคน
บานเพอเวอร์เพเวเลยพี่น้อง เห็ดกำลังขึ้นพี่น้อง เห็ดโคนกำลังขึ้น เห็ดปวก ปวกขาต่ำพี่น้อง เห็นบ่ ดอกใหญ่คักพี่น้อง เนี่ย มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว ตะกร้าแล้วพี่น้องละ นี่กำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้นพี่ กำลังขึ้นพี่น้อง มันกำลังขึ้นดอย เห็ดปวก เห็ดปวก นี่พี่น้อง ดอกน้อยๆ งามๆ นี่พี่น้อง สามดอกเรียงกันสองร่องอยู่นี่พี่น้อง เนี่ย นี่พี่น้อง <laughs> พี่น้อง เอา ได้ขวนกะต่าเลยพี่น้อง ได้ขวนกะต่าสามสี่ดอกแล้ว เดี๋ยวเสียมมาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเสียมมา เอามีดจิ้มเอา กำลังขึ้นใหม่ๆงามๆพี่น้อง เนี่ย โอ้ ดอกใหญ่ตัวพี่น้อง เนี่ย ดอกบักใหญ่เลย เอา ใส่ตาก่อนพี่น้อง หาอีกก่อน หาอีกก่อน เทียมมันเห็นอีกเนาะพี่น้องเนาะ แม่เกิดดอกเดียวเกิดเป็นอยู่บ่ บ่ได้เอาเสียมมาพี่น้องเอ้ย ได้มีดจิ้มเอา โอ้ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง เอา ใกล้จะได้แกงแล้วพี่น้อง ใกล้จะได้แกงแล้ว ดอกงามๆเลยครับ เอา มื้อนี้หมานๆแล้วมื้อนี้ เคลียร์อีกก่อน หลงเหลือเขาเนาะพี่น้อง กินได้กินเนาะ โอ้ เอิ้นแล้ว เอิ้นแล้ว เคลียร์ไปเคลียร์บอกแมงมุมกือพี่น้อง แมงมุมกือป่า แมงมุมกือป่า เนี่ย หากินเห็ดนะพี่น้อง อยู่สี่ตัวห้าตัวพี่น้อง เนี่ย ในป่าหลายครับพี่น้อง แมงมุมกือได้ตัวใหญ่ครับ โอ้ พี่น้องครับ สี่ตัวห้าตัวอยู่หม่องเดียวกัน หลายครับพี่น้องเอ้ย พี่น้อง พ้อกันพี่น้อง บ่ได้เอาเสียมมาจังซี่พี่น้องเอ้ย ลำบากใส่มีดคนเนาะ เออ งามกันเลยพี่น้อง เนี่ย ดอกน้อยๆต่ำๆ เห็ดขาต่ำนะพี่น้องเนาะ เห็ดปวกขาต่ำเนาะ ฮะ เก็บเล็กผสมน้อยไปเรื่อยๆ มาพ้ออีกแล้วพี่น้อง เคลียร์ เคลียร์กับพี่น้องนี่ ใช่ดอกงามพี่น้องนะ กำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้นพี่น้อง กำลังขึ้น อีกตัวดอกงามพี่น้องนะ ตัวดอกจุ่มๆงาม นี่พี่น้อง เห็ดปวกมันนี่ขึ้นเป็นหมู่เสียครับ หมดแล้วเสียมมาพี่น้องเอ้ย พี่น้องงามอยู่ดิ มีคนถือกล้องให้พี่น้องเนาะ สั่นๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ กล้องก็จะสั่นๆจักหน่อย มีคนถือให้ เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย กล้องจะสั่นๆจักหน่อย โอ้ หลายดอกเลยพี่น้องนี่ เออ กำลัง <laughs> หลายดอกด้วยพี่น้องนี่ คุ้มค่าอยู่ สี่ห้าดอกเลย แต่ดอกงามๆ เพีย โอ้ สุดยอด สุดยอดพี่น้อง ได้แกงแล้วบาดมื้อนี้ ได้แกงแล้ว ได้แกงแล้ว พี่น้อง พี่น้องกำลังสิพ่นดินขึ้นมา เพีย ให้แต่ดอกงาม เห็ดปวกต่ำพี่น้อง ปวกขาวไง
พ่นขึ้นมา พ่นขึ้นมา
เอ้ย แต่ดอกงามพี่น้องเอ้ย
ไงบน
เพิ่นน่ะ ต้นซ้อนครับ ดินเห็นแก่นๆเท่าไหร่บ่ พี่น้อง ดอกใหญ่ครับ ต้นซ้อน
โอ้โห ซ้อนกันเนาะ
สองดอกพี่น้อง
มันแตก มันแตก มันแตก
พี่น้อง นี่ดอกใหญ่ครับ เต็มกระตาพี่น้อง เต็มละ เต็มกระตาแล้ว
มันแตก มันแตก มันแตก
สุดยอด สุดยอด สุดยอดของการเดินทาง
แตกมาดิ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้หนุ่มในคลิปใหม่ต่อไปนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพาส่องตาก็สิจบคลิปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิพาส่องตาแล้วก็จบคลิปเลย ขนาดยาย ตายาย โอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่น้อง เพื่อนพี่ เห็ดแต่ดอกงามๆพี่น้อง หลายคักบ่พุ่น พี่น้อง หลายคักหลายแน่เห็ดพุ่น แต่ดอกงามๆ หลายคักพี่น้อง ตาเห็ดแม่ใหญ่นี่ มีแต่ดอกงามๆ ปานผู้สาวส่ำน้อยพี่น้องเอ้ย
ขอมาเก็บหน่อยเด้อ
เออ พี่น้องอย่า
เขาลงมาหั่นแล้วเด้เหรอ
งามคักบ่พี่น้อง
แม่นอยู่หนทางพุ่นบ่
งามคักงามแน่
ลงทางมาหั่นแล้ว ลงทางมาแล้วเด้
พี่น้องพี่
พี่ดอกใหญ่
พี่ ดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง พี่ บ่แม่นดอกธรรมดาเด้อพี่น้อง เป็นไงพี่น้องเอ้ย
โอ้ย พอมันอยากมาอยู่
งามคักงามแน่พี่น้อง
คันได้สิก็อยากมาอยู่เด้เนาะ
ว่า
แนวบ่ได้ตีนี่ล่ะ นี่ แต่เป็นที่ดอกใหญ่คัก สูงใหญ่คัก
งามคักบ่ ต้นซ้อนคัก ตาแม่ยายแลนพี่น้องนี่ ตาแม่ยายแลน พี่ ตาแม่ยายแลนก็ได้หลายบ่ค่อยพี่น้องเอ้ยพี่ เสียนพี่ก็ได้พี่
พี่ ดอกจุ่ม พี่
มีเบอร์ยายซ้ำบ่
ดอกจุ่ม
พี่น้อง ตาแม่ยายพันธุ์พี่น้อง
จังได
เออ ได้หลายทุกคนพี่น้อง ได้แกงทุกคน ของหนุ่มก็ได้กันพี่น้อง ได้แกงคือกัน ของหนุ่มอีสานก็ได้ประมาณส่ำนี้แหละพี่น้องเนี่ย นี่ เดี๋ยวมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เดี๋ยวหนุ่มสิกลับก่อนครับ บ๊ายบายครับ